สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะครับ Mum Memory นะครับ ก็อีกไม่กี่วันแล้วเนาะการ์ตูนโปรดของผมอีกหนึ่งเรื่องก็จะเข้าฉายก็คือ โคนัน เดอะมูฟวี่นะครับภาคนี้มีชื่อนะครับว่าปริศนาภาพติดตามมรณะนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับช่วงนี้ก็เป็น The Movie ตัวหนึ่งที่ผมรอมานานเหมือนกันนะเพราะว่าต้องบอกว่ารอทุกปีแหละโคนันทั้งโคนัน The Series แล้วก็ The Movie หลังจากที่มีการเปลี่ยนเสียงพากย์เข้าไปนะก็ได้มีการปรับตัวเยอะเหมือนกันนะตัวผมเองก็ต้องปรับตัวคนดูต่างๆก็ต้องปรับตัวตั้งแต่ ป้าตุ๊กเลิกพากย์เป็นโคนันลุงไกรเสียชีวิตอย่างเงี้ยก็ นะมีการปรับมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาทุกอย่างนะครับถึงแม้ว่านักพากย์จะเลิกพากย์แต่การ์ตูนก็ยังต้องอยู่ต่อไปอยู่ดีโอเคไปนอกเรื่องซะละเราเข้ามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าเรามาพูดกัน เรื่องราวก่อนที่เราจะไปดูโคนันกันเดี๋ยวหลังดูเสร็จเราจะมารีวิวอีกรอบนึงเนาะ ครับก็คือเป็นเรื่องราวของสารวัตรยามาโตะคาสึเกะนะครับตำรวจแห่งจังหวัดนางาโนะนะครับก็เหมือน เขาได้รับบาดเจ็บนะครับจากการถูกกระสุนไรเฟิลของชายปริศนายิงบนภูเขาหิมะเนาะในเรื่องภาคนี้ทำให้เขาสูญเสียตาไปข้างนึงแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเสียขาด้วยถ้าสังเกตเขาจะถือไม้เท้าตลอดนะสารวัตรยามาโตะคาสึเกะเนี่ยเป็นตำรวจที่ผมว่าฉลาดมากเลยนะ ไขคดีได้เร็วมองกลอุบายลูกของคนร้ายออกไม่แพ้เก่งไม่แพ้โคนันพระเอกของเรื่องเลย ก็หลังจากนั้นนะครับพวกก็จะมีหมวดยูอินะครับที่ได้มาเจอกับสารวัตรยามาโตะที่เป็นเขาเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กแหละผมว่าอาจจะเขาอาจจะกิ๊กกันก็ได้อนาคตอาจจะรักกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ เขาก็สนิทกันมาตั้งแต่เด็กเขาจะเรียกสารวัตรยามาโตะว่าสารวัตรยามาโตะคาสึเกะว่าคันจัง แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยในภาคนี้โมริโคโกโร่ก็ได้รับ โทรศัพท์จากอดีตเพื่อนนะครับที่ร่วมงานเกี่ยวกับคดี เพื่อนจากเพื่อนร่วมงานนะครับเกี่ยวกับคดีหิมะเนี่ย หิมะถล่มเนี่ยทำให้ยามาโตะที่เกี่ยวข้อง ต้องเข้ามาสืบสวนด้วยแล้วก็ ไปเจอที่นัดหมายทันใดนั้นเสียงปืนปริศนาก็เกิดขึ้น เพราะในตัวอย่างเนี่ยเขาเขียนว่าสารวัตรยามาโตะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คือต้องบอกว่าต้องพูดคุยก่อนว่าเนื้อเรื่องในมูฟวี่เนี่ยผมไม่อยากเอามารวมกับซีรีส์นะครับเพราะว่า มันไม่ได้รวมอยู่ในมังงะ มันเป็นแค่ตอนเสริมที่เขียนออกมาแบบเพื่อความได้อรรถรสมากกว่า ถ้าเกิดเป็นในซีรีส์อย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ได้ชัวร์ว่า สารวัตรเรื่องราวในมูฟวี่เนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องราวของสารวัตรยามาโตะไง หรือว่าใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับวันนี้เราก็มาพูดคุยกันก่อนที่โคนันจะเข้าฉาย ผมเองก็ อยากจะพูดคุยทุกคนนะครับเพราะว่าเป็นการ์ตูนที่ผมชอบเหมือนกันอาจจะ มีการพูดวกไปวนมาแล้วมีบ้างก็ต้อง นิดนึงนะพอดีที่บอกแล้วว่าผมเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้มีสคริปต์ในการเตรียมอยากจะพูดอะไรก็พูดไปแล้วก็มีหนึ่งตัวละครที่ผมชอบนะครับก็คือสารวัตรโมโรบุชิโคเมโมโรบุชิทากาอากิหรือสารวัตรโคเมคนนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมว่าเท่นะ สุขุมอัจฉริยะ แล้วก็แบบมีความฉลาดมากอ่ะแต่ก็เป็นคู่อ่ะเขาเรียกว่าเป็นคู่แข่งกับสารวัตรยามาโตะอยู่ก็จะมามีบทบาทในภาคนี้ด้วยนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าภาคนี้ก็ จะมีทั้งอามูโร่โทรุที่เป็น ตำรวจสันติบาลด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อนของอามูโร่เนี่ยก็เป็นน้องชายของสารวัตรโคเม ทุกอย่างในเรื่องโคนันนี่แม่งจะเกี่ยวข้องหมดเลยนะ เพื่อนน้องชายในคนนี้เป็นเพื่อนกับคนนี้คนนี้ อยู่ในสายเลือดเดียวกันอะไรเงี้ยก็ส่วนมากโคนันการ์ตูนเรื่องนี้มันจะเป็นวนเวียนอยู่แบบนี้แหละ ถ้าเกิดใครดูมานานก็จะรู้สึกว่ามันก็ชินแล้วล่ะแล้วก็บางเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้สมเหตุสมผลอะไรกันมากอยู่แล้ว บางครั้งนะบางครั้งเพราะว่า อย่าง คดีห้องปิดตายลอยฟ้าคดีแรกของคุโดชิอิจิอย่างเงี้ย ไหนว่าเป็นคดีแรกไงแต่สรุปมันก็มาเฉลยในซีรีส์ตอนหลังว่าตอนม.ต้นคุโดเคยไขคดีที่ยากๆกว่านี้มาแล้วเหมือนกัน เอาละเดี๋ยวเรา เอาไว้วันที่24เนี่ย การ์ตูนหรือหนังเราเรียกการ์ตูนก็ได้หรือหนังดีหนังแล้วกันจะเข้าฉายวันที่24นี้นะครับผมเองก็จะไปดูเหมือนกันแล้วก็ดูจบแล้วเราก็จะมาทำรีวิวพูดคุยกันอย่างนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็เช่นเคยนะครับว่าใครมีอะไรแนะนำผมอยากจะพูดคุยเพิ่มเติมคุยกันก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับผมจะเข้ามาอ่านและเข้ามาตอบนะครับก็ ส่วนใครไม่เข้ามาดูเนี่ยก็รบกวนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Mum Memories ด้วยนะครับก็ยินดีรับฟังทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปรีวิวนะครับหรือว่าคลิปต่อๆไปที่ผมจะเอามาพูดนะครับแล้วเจอกันครับ